เชลซีฟอร์มยังเฉียบ อัดเกนท์ สี่ต่อสอง ประเดิมคว้าชัยยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ลีก ทีมสิงห์บลูเชลซี โชว์ฟอร์มเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก นัดประเดิมสนาม ด้วยการเอาชนะเกนท์ ทีมดังจากเบลเยียม สี่ต่อสอง ในเกมที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ เริ่มเกมเพียง สิบเอ็ด นาที เชลซีนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากจังหวะที่มิไคโล มูดริค เปิดบอลจากริมเส้นทางขวาให้เรนาโต เวก้า ขึ้นโหม่งย้อนทางเข้าประตูไปอย่างสวย แม้ทีมเยือนเกนจะเริ่มตั้งเกมและพยายามบุกสวนกลับ แต่ยังไม่สามารถทำประตูได้ จบครึ่งแรกเชลซียังคงนำอยู่ หนึ่งต่อศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังเพียงไม่กี่นาที เชลซีได้ประตูหนีห่างเป็น สองต่อศูนย์ จากการยิงเต็มข้อของเปโดรเนโต หลังรับบอลยาวจากอักเซล ดิซาซี เกนไม่ยอมแพ้มาได้ประตูตีไข่แตกในนาทีที่ สี่สิบเก้า จากการโหม่งของซึโยชิ วาตานาเบ หลังได้รับบอลเปิดจากแอนดรี กุดยอนเซน อย่างไรก็ตาม นาทีที่ หกสิบสอง คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ยิงประตูเพิ่มให้เชลซีนำห่างเป็น สามต่อหนึ่ง หลังจากที่บอลหลุดมาถึงเขาในเขตโทษ และเจาเฟลิกซ์ก็ตอกฝาโลงในนาทีที่ หกสิบเก้า ด้วยการจ่ายบอลที่ทำให้เคียแนน ดูบิลรี่ฮอน จบสกออย่างเฉียบขาด ทำให้เชลซีนำ สี่ต่อหนึ่ง แม้เกนจะมาได้ประตูปลอบใจในนาทีที่ เก้าสิบ จากออมรีกันเดนมัน แต่ก็ไล่ไม่ทัน จบเกมเชลซีชนะไป สี่ต่อสอง เก็บ สาม แต้มแรกในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้